สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์
มาอะไรคะ
วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านอาหารอีสานนะครับ
โอ้อาหารอีสานเยอะเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำนะครับ
วันนี้มีหลายอย่างเลย
อ๋อ
เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ จะเป็นซุปขนุนนะคะ
ซุปขนุนนะครับ
อ่า จะเป็นอาหารพวกอีสานนะคะ
ต่อไปครับ
ซุปขนุนซุปมะเขือ น้ำพริกปลาทูแมงดา ค่ะ อันนี้ปลาร้าสับนะคะ เลือกเลยจ้า ซุปหน่อไม้ค่ะ อันนี้ซุปเห็ดค่ะ แล้วก็เป็นน้ำพริกปลาทูไม่ใส่แมงดา ทำอะไรดีนะ สามสิบบาทค่ะ แล้วก็ไม่ลาบปลาดุกค่ะ
ลาบปลาดุกนะครับ ต่อไปครับ
แกงอ่อมหอย
แกงอ่อมหอยนะครับ
ค่ะลาบไก่
ลาบไก่
แล้วก็แกงอ่อมหมู แล้วก็จะมียำหอยค่ะตกหมู
น้ำตกหมู
ครับ
แล้วก็จะเป็นต้มแซ่บเครื่องในหมูนะคะ
อันนี้แกง
ต้มต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับต้มนานไหมครับ
ค่ะต้มแซ่บเครื่องใน ต้มนานค่ะ มันจะได้เปื่อยๆนิ่มๆนะคะ
อ๋อ และ
อันนี้แกงหน่อ
อันนั้นแกงเห็ดรวม
แกงเห็ดรวมครับ
แกงเห็ดถั่ว
แกงแกงเห็ดรวมมีอะไรบ้างครับ
จะมีเห็ดห้าอย่างค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดออรินจินะคะ
ต่อไป
เวลาขายนี่ขายเป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นถุงแบบนี้เริ่มต้นจากยี่สิบบาทนะคะ
ครับเป็นถุงนะครับ
ค่ะถ้าสั่งสามสิบได้
อันนี้ครับ น้ำตก
ถ้าแบบนี้จะเป็นสามสิบบาท
ตกครับ น้ำตกสามสิบบาทนะ
ถ้าแบบนี้สามสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็
แบบแบบเล็กนี่ยี่สิบนะครับ
มียี่สิบสาม
อ๋อตักไว้แล้วใช่ไหมครับ
แบบเล็กราคาจะน้อยกว่านะครับ
โอ้ขายขายดีมากเลยนะครับ
ครับ
อ่าตำแหน่งของร้านอยู่ที่ไหน บอกผู้ชมหน่อยครับ
หน้าเสาธงนี่ครับวัดเทพลีลานะครับตรงหน้าเสาธงนี้เลยครับ
หน้าเสาธงอ่าตลาดเทพลีลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
จันทร์ถึงศุกร์อยู่แถวพัฒนาการนะคะ เสาร์อาทิตย์อยู่นี่เทพลีลา
อ๋อ เทพลีลาอ่าขายดีไหมครับเสาร์อาทิตย์ที่นี่ครับ
ก็ขายดีค่ะ คนเยอะ
อ๋อคนเยอะนะครับ ตลาดเทพลีลาขึ้นชื่อเกี่ยวกับอาหารนะครับ ซุปหน่อไม้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ
เอางาได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้จะเป็นหน่อไม้สดนะคะ
หน่อไม้สดนะครับ ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะเริ่มต้น
ยี่สิบบาทนะครับ
แต่ถ้าลูกค้าสั่งสามสิบอะไรก็ได้นะคะ
ของเราสั่งยี่สิบบาทเลยนะครับ
อย่างเดียวนะคะ
ครับอย่างเดียวครับ เอาแล้วก็ให้นามบัตรป้าเขานะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีไซน์และเกตตี้มีโชว์นะครับ มีสองช่องนะครับ
โอเคนะครับ
ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับ ขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ
ลาปลาดุกอันนี้ค่ะ
โอ้ขายดีลูกค้ามาตลอดนะครับอ่ะถ้างั้นเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตามตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อาหารอีสานนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ตลาดนัดเทพลีลานะครับ